แหละทุกท่านฮะได้เวลาตื่นเต้นของจริงครับ
เออ
กับช่วงเวลาจับรางวัลนะฮะลุ้นร้อยทั่วไทย
มาลุ้น ครับผม
ครับผม
กับถามหาพ่อคุณเหรอครับ
คุณเล
เอ๊
อ่ะ อ้าว
นะครับ
อ่ะ
นะถามหาอ่ารุ้นร้อยทั่วไทยกับถามหาพ่อคุณเหรอ
รอฉากตอนนี้
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวมาละ
อ่า อันนี้มาแล้วอ่ะไปวืบ
อ่าโอเคห้าสี่สามรุ้นร้อยทั่วไทยกับถามหาพ่อคุณหลอเดอะแชมเปี้ยนกองกองเบอร์เกอร์นะฮะนะครับผมนะ
อืม ครับ
อ่าแชมปิยองกอมบอมเบอร์เกอร์ฮะ
ครับ
กองบอง
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์นะ
ไม่ถูกนะ
อ่ะนี่อาจจะลิ้นพันหน่อยอ่ะนะฮะ
อ่าถามหาพ่อคุณเหรอแค่นั้นแหละฮะโอเค
อ่าอย่างนั้นก็ได้ฮะ
นะครับผมนะ
อืม
นะครับผม กติกาง่ายๆครับนะเพียงแค่คุณลงเล่นรายการใน รายการต่างๆของเล่นอิสระนะฮะคุณก็ได้ละหนึ่งสิทธิ์เนาะ นะ
อ่า
แต่ถ้าคุณลงรายการที่อยู่ที่ร่วมแคมเปญอย่าง Fourtytv Max Sensi อ่า โกเดฮานากา เอ็น เอ็ม Production ซิกวันไน Production นะครับผมแล้วก็มี อ่าโปรอ่า อ่าสล็อตไทยไทยนะครับผม
อ่า
Newborn Project
อืม
Digital Project แชมเปี้ยนเกมนะครับผมแกะดำจี้พาเดฟอร่อยดีนายกแสนให้นะฮะช่วยด้วยนะครับผมและเก่งเก่งการช่างนะคุณได้ไปเลยสองสิทธิ์นะครับผม
อ่า อ่า
เนี่ยทุกสิทธิ์ที่ที่คุณลงเนี่ย คุณก็จะมาสุ่มเนี่ยจากฉากเนี่ย ดูร้อยทั่วไทยเนี่ยนะครับผม นะครับผม ทุกทุกสัปดาห์รับไปเลยสิบบาทนะถ้าสุ่มได้ชื่อใครนะฮะทุกสามเดือน คุณจะอ่าคุณอ่าจับชื่อมาคุณจะได้ไปเล่นตอบคำถามในถามมาพ่อนะครับผม
ครับทุกสามเดือน
เพื่อ นะทุกสามเดือนจากสิบบาทก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะฮะ ทุกสิ้นปีนะครับผมจากหนึ่งร้อยใช่ไหม จากหนึ่งร้อย ขึ้นไปเลย
อืม
ห้าร้อย
อ่า
อื
นะครับผม
ม
นะขอบคุณโปรเจกต์ เจ จี นะฮะ วันนี้ใคร จะได้ไป
อ่ะ
มา สุ่มเลย
มา นะครับ
โอ้ชื่อดีด้วยนะ
<laughs> ไม่รู้ใครเป็นใครนะ อ่ะ
อ่าอ่าคุณอ่าอ่าคุณชาววัฒนสุขฮะเราได้
ไป ปึ้ง
complain มาจากคนดูสองอย่างฮะ
ครับว่า
คือคือ คือหนึ่งนะฮะซิกวันไนชื่อ Enterprise กับสองนะครับเจ้าของโปรเจกต์ไล่ออกแล้ว
<laughs> น่ารักจริงเชียว
อ่ะขอ
อ่ะ
ขอขอโทษนะ
<laughs> เอาป้องฮะเพราะว่าอะไรปองหยุด
หยุดครับ
อ่ะไปแล้ว เป็นเป็น <laughs>
เฮ้ย โอ้โห ว้าว
ไอ้สัตว์ กองชาววัดนะครับผมจะต้องไปยืนยันสิทธิ์นะครับผมในเพจอิ
เอา
อ่า
สระนะครับผม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้น
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม นะครับผม
<laughs>
นะครับคุณกองชาววัดนะครับคุณยินดีด้วยนะครับผมฮะยืนยันสิทธิ์ไปทันนะครับผมสิบบาทรับไปเลย
เอ๊ะ
มือมือ
ไม่
ไม่ด้วย
ไม่ได้ ไม่ด้วย
รถตังค์กันนี่ นะขอให้โชคดีกับรุ่นลาไอ้รุ่นลอยทั่วไทยกับถามหาพ่อคุณเลย
รู้แล้ว
เอ๊ะ
แต่รู้ล้าน